This is no dream so real.
เจฮอช่อง Make MYDIEW เนี่ยชาติเธอหนุ่มๆ JO1 ถ้าใครดูภาพ teaser เพลงใหม่กับเพลง Real ไปจะบอกว่าเธอท่าเนี้ยที่เป็นอย่างเงี้ยท่าปูไต่อย่างเงี้ยกรี๊ดมากคือแบบดูแล้วแบบโหเธออยากฟังเพลงเต็มมากเขาว่าอะไรป้ามัน this is no dream มัน so real มันไม่ได้ความฝันมันเป็นเรื่องจริงที่แบบว่าต้องมาดูเธอโอ้เธอหนุ่ม JO1 comeback ครั้งนี้บอกเลยว่าไม่ต้องพูดเยอะเรามาฟังเพลงใหม่ของหนุ่มๆ JO1 กันเลยเธอก็เพลง Real ดีกว่าค่ะ เปิดฉากมากับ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 ทาคุมิ
鏡の奥ずっと
จังหวะเพลงก็ดีแล้วอะ
続
โอ้
けたけど気づ
มาแม่ ดี
This is me
ทาคุมิคือ
It wasn't you I will be there 昨日よりも近づく夢
โอ้ ชิยงดีมาก
ない I will be true もっともっと
โอ้ พิสุคาดีโอ้เคโกะก็ดี
届けたい太陽が包むまばゆい光
โอ้ยรอดีมาก
君照らす
โชว์ดี
描くんだ
โอ้
その日を
ชอบชอบแบบสีทุกอย่างแบบดูดีมากเอาดีๆ
Yeah 目の前に This is my desire
โอ้ยชุดขาวคือดีมาก
連れてくよ手を掴んで This is
It's a name so real ท่าเนี้ย โอ้ท่าเท่มาก มาเมเท่มาก โอ้ยเธอเอาใจฉันไปเลยมาเมโอ้โชยะดี
ずっと閉じ込められたようで One step 時が経って Someday Two step 思いとは相手小さな頃
โชยะหล่อ โอ้โชเซ บอกว่าโชเซหลังๆมาเนี้ยรู้สึกว่าน้องมีความหล่อมากๆมากๆว่าดูแบบไม่น่ารักแบวๆแล้วว่าเธอกร้าวใจมาก เคโกะดีเคโกะดีอุ้ยซีนเคโกะเมื่อกี้ดีมากเป็นแบบภาพทับซ้อนกันน่ะ ยูกิก็ดีเอ้ยจุนกิก็ดีจุนกิดี ชอบท่าเนี้ยเหมือนท่าแบบ ต่อยอะไรสักอย่างนึงอ่ะ โอ้ยมาเมะคือดีมากโอ้โหขอเพิ่มเสียงหน่อย พี่เล่นดี ชอบชุดสีนี้มีความแบบม่วงๆแล้วแบบมันได้อ่ะเข้าใจปะสีสันทุกอย่างมันลงตัวกับหนุ่มๆมาก โชว์ดี ทาคุมิคือดีโอ้เธอดีทุกคน It's so real โอ้
夢見てた場所さ Life を描いた場所
โอเค โอ้หล่อมาก
君と僕のダイス同じ場所で重ねてる
ชิโอก็ดีมากลูกิก็ดี
しなく続くそう相当いい未来じゃないだろう。
ลูกิเหมาะกับผมแบบจัดๆขาวๆนะรู้สึกแบบเหมาะกับลุคลูกิมากอะ เธอไม่รู้ชมใครแล้วทุกคนคือดีหมดอะ และซีนแบบสวยมาก โอ้ยพี่ต้นกีดี This dream so real โอ้ ชอบแบบอืม <laughs> ดี โอ้โอ้ โอ้ดีงาม Dream so real จบแล้วเหรอ ไม่อยากให้จบเลยอ่ะ ทุกคน มันดีมาก โอ้ยดีมาก คือดีจริงๆเธอบอกเลยว่าเป็นการที่รอแบบมันไม่ใช่ความฝันมันคือความจริงที่ฉันดู MV เพลงนี้แล้วอะคือแบบเธอ ไรที่ติไรที่ติทุกอย่างใน MV คือดีมากดีมากๆดีมากๆความหล่อทุกคนคือแบบทำเราใจฉันตุกตักตุกตักมากคือไม่รู้จะชมคนไหนดีเพราะว่าทุกคนใน MV อะหล่อเท่หมดแล้วก็คือภาพทุกอย่างใน MV ลงตัวหมดแล้วเพลงมีความแบบสนุกสนานชวนเต้นชวนเรารู้สึกว่ามีความสุขด้วยมีความสนุกด้วยแล้วก็มีรอยยิ้มด้วยแล้วคือทุกอย่างคือดีงามทุกอย่างจริงๆเพราะฉะนั้นก็ไม่ฟังไม่ได้แล้วหนุ่มๆญี่ปุ่น JO1 ฝากเพลงใหม่ของหนุ่ม JO1 กับเพลง Real ด้วยบอกเลยว่าเธอจะไม่ผิดหวังมาช่วยกันปั๊มวิวปั๊มวิวปั๊มวิวหนุ่มๆกันดีกว่าเพราะว่าถ้าสมมติว่าปั๊มวิวมากขึ้นอย่างเงี้ยหนุ่มๆจะมีสเต็ปแบบว่า MV ในเวอร์ชันต่างๆและหนุ่มๆจะมีคอนเทนต์แบบเซอร์ไพรส์อีกเธอเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครอยากเห็นหนุ่มๆในแบบเวอร์ชันเซอร์ไพรส์ต่างๆนั้นก็มาฟังเพลง Real กันเถอะเธอเพราะว่าเธอฟังเธอจะไม่ผิดหวังแล้วเธอก็จะหลงรักหนุ่มๆมากยิ่งขึ้นแน่ๆเหมือนฉันเนี่ยแหละถอนตัวกับหนุ่ม JO1 ไม่ได้จริงแค่โดนตกเพลงแรกไปเท่านั้นแหละเพลงอื่นก็คือตามมาเรื่อยๆต้องฟังจริงเธอเพราะฉะนั้นก็ฝากเพลงใหม่หนุ่มๆ JO1 กับเพลง Real ด้วยเธอนี่คือของจริงนี่คือของจริง This is no dream so real เพราะฉะนั้นก็ฝากทุกคนด้วยเธอกับหนุ่ม JO1 สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ตามชมช่องเราแล้วคลิปหน้าจะชาติวงไหนจะ reply เพลงอะไรหรือว่าจะ unboxing วงไหนนั้นก็อย่าลืมติดตามเธอกดไลค์ตบ subscribe ช่องเราได้เธอสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะฝากหนุ่ม JO1 ด้วยนะเธอ so real
There's no dream so real. This is no dream so real.